โอ้ย บอกเลยว่าตื่นสวย บ่ได้ตื่นสวยแค่ดินแดนแค่พี่หมิวเด้ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็ตื่นสวย ฉันก็ตื่นสวยค่ะ พุ้นน่ะ ประมาณ 6 โมงพุ้นน่ะหญิงจั่งค่อยตื่น แล้วแม่ย่านั่นน่ะมาปลุกแต่เช้าแม่นบ่ แล้วก็มาอาบน้ำ เพราะว่ามื้อคืนลาวนอนเฮียนงานแม่นบ่ แล้วมาเคาะประตูเปิ้งๆ เบิ่งฉันจั่งค่อยตื่น <laughs> นอนคักนอนแน่ จากนั้นก็พากันป้อนข้าวดินแดน อาบน้ำปั๊บแป๊บ แล้วก็สิมาเฮียนงานเลยค่ะ และนี่แม่ย่าฉันมื้อคืนก็เป๊ก เช้าก็เป๊กค่ะ โอ้ย เป็นคนแพงพร้อมเด้ <laughs> แล้วเบิ่งนี่ดินแดน ฉันบ่ได้เฮ็ดอีหยังดอกหญิง ฉันก็แล่นนำคุบตะลูกนี่ล่ะ เพราะว่าหยังติ มันบ่อยู่ซื่อๆ มันมีแต่อยากย่างไปย่างมา แล้วใดๆ คือเจ้าของผู้น้อยเพิ่งหัดย่างได้มื้อวาน ย่างตำหน้าตำหลังไปทั่วทีปทั่วแดน หม่องใดมีบวกน้ำมันแล่นลงหม่องหั้น <laughs> แล้วบัดนี้ผู้ใดจับก็บ่ได้ค่ะ จนต้องต้อนเข้าห้องนี่ล่ะ ต้อนเข้าห้องเนอร์เซอรี่คือเก่า พี่ๆ อ้ายๆ เขาเจ้าก็เล่นกัน ฮ้องโฮโปปี บักอันนี้บ่สนใจหยังค่ะ กินอย่างเดียว แล้วเบิ่งนี่ เอื้อยๆ อ้ายๆ เขาพากันเล่นกันก็ไปกวนเขาเด้ แล้วเจ้าของเป็นน้องหมู่บัดนี้ มีแต่คนอยากหยอก มีแต่คนอยากกวน แต่ว่าถ้าเป็นแบบว่าเด็กน้อย ยิ่งวัยแบบว่าน้องหมิวหรือว่ารุ่นเดียวกันจั่งซี้ หยอกมันบ่เป็นหยังเด้หญิง มันให้หยอกเด้ มันเฟียพร้อมพุ้นล่ะ แต่ว่าบัดถ้าเป็นผู้ใหญ่นั่นนา โอ้ย จับมันบ่ได้เลยค่ะ และนี่ค่ะ ฉันมาขอแก้ตัวค่ะ ตอนที่งานญาติแม่ย่าเสียรอบที่แล้วแม่นบ่ ที่เขาเจ้ามาขั่วแบบนี้ ฉันบอกว่าขั่วข้าวคั่ว <laughs> เอฟซีลูกเพจหลายคนบอกว่ายายมันบ่แม่น อันนี้เขาเอิ้นว่าขั่วเฒ่าตอกแตกให้ผีค่ะ เออ โอเค โอเค อย่าว่าเด้อ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำมันก็ยังว่าให้ฉันเนาะ เธอเว้าอีหยังไปในคลิปนั่นนะ แม่ย่าขั่วข้าวคั่วจั่งใดเขาเอิ้นขั่วข้าวตอกแตกให้ผี โอ้ย อีนี่แหม มึงนี่เฒ่าย้อนเกิดโดนอีหลีเนาะดิว ว่าซั่นว่า เออ อีหลี ฉันบ่รู้อีหลีเด้อเธอ <laughs> ก็สิให้บรรดาลูกๆหลานๆนี่ล่ะพากันมาขั่วนั่นนะ แต่ละคนก็ร่วมมือร่วมใจจัดแต่งแบ่งบาย บรรดาที่เป็นผู้ชายทั้งเบิดนี่ก็สิมีแต่หลานทั้งนั้นเด้หญิง ผู้แรกก็คืออ้ายก้อนแก้วก้อนคำ ก็สิเป็นลูกของพ่อปู่แม่นบ่ ก็เป็นลูกชายของปู่ทวด ส่วนผู้เสื้อสีฟ้าๆอันนี้ก็สิเป็นลูกของปู่อีกผู้หนึ่ง ก็เป็นน้องชายของพ่อปู่นั่นล่ะ แล้วอาวผู้ที่เสื้อแขนยาวสีดำก็สิเป็นลูกย่าค่ะ น้องสาวของพ่อปู่ผู้ที่เลี้ยงปู่ทวดนั่นล่ะ บรรดาย่าๆ ฝั่งแม่ย่าฉันก็มานำเด้มื้อนี้นะ ก็สิมีย่าสัน ย่าปน ส่วนย่าเฒ่าน่ะลาวก็มาซุคืนอยู่แล้วค่ะ และนี่ค่ะ อาจอยก็มาฮอดแล้วกับอายอดนั่นน่ะ ออกเดินทางออกจากปทุมตั้งแต่ตี 4 มาฮอดก็เวลาเที่ยงพอดีนั่นนะ ก็มาทันพาข้าวเที่ยง อันนี้ก็สิเป็นการขอขมาครั้งสุดท้าย บรรดาลูกๆหลานๆทุกคนก็สิมาขอขมา และนี่ค่ะ พ่อปู่ก็คือลูกชายกกลูกชายใหญ่ พ่อปู่ก็สิบวชจูงปู่ทวดพร้อมเด้ ส่วนดินแดนเพิ่นเห็นปู่เนาะ เพิ่นยืนเบิ่งว่าซั่น พอแต่ปู่มาอุ้มนี่ค่ะ ไห้ว่าซั่น <laughs> มื้อนี้บรรดาญาติๆพี่น้องทุกคนก็ร่วมมือร่วมใจมาซอยกันดีบ่คัก บรรดาแม่คงแม่ครัวเพิ่นก็ซอยกันคนละไม้คนละมือจัดแต่งแบ่งบายเด้หญิง บอกเลยว่าประเพณีอีสานบ้านเฮาบ่ว่าสิเป็นประเพณีอีหยังก็ซ่าม พี่น้องบ้านเฮาเขาเจ้ามาซอยกัน บ่มีการได้จ้างวานอีหยังทั้งสิ้น คือแบบว่าซอยก็คือมาซอยกันด้วยใจนั่นนะ หลายคนก็สิถามอายุปู่ทวดแม่นบ่ว่าปู่ทวดอายุเท่าใด ตอนนี้ปู่ทวดเสียด้วยอายุ 89 ปีจ้า แล้วตอนก่อนที่ลาวเสียนั่นนะหญิง คลิปก่อนหน้านี้ที่พวกฉันไปขายข้าวนั่นนะ ที่ไปซื้อแพมเพิร์สมาให้ลาวนั่นนะ ลาวก็เริ่มบ่กินข้าวแล้วค่ะ ก็คือจั่งว่านั่นล่ะหญิง แขนขาลาวยังแข็งแรงอยู่เด้ คือแบบว่าขาลาวนี่ลาวย่างจ๊อกจ๊อกจ๊อกตั้งแต่หัวซอยยันท้ายซอยเลยยามมื้อแลงน่ะ แต่ว่าก็คือจั่งว่านั่นล่ะ สังขารคนมันบ่เที่ยงแม่นบ่ อวัยวะภายในมันก็เริ่มแบบว่าทำงานแบบโรยราแล้ว เริ่มบ่อยากทำงานแล้วจั่งซี้นะ ก็คือว่าเอาง่ายๆว่าเป็นโรคชรานั่นล่ะ ร่างกายทางในบ่ทำงานก็เฮ็ดให้ลาวบ่มีแฮง แต่ว่าฉันคิดว่าปู่ทวดจากไปครั้งนี้เด้อ ลาวจากไปอย่างสงบ อย่างสงบที่แท้จริงเลย แล้วใดๆคือเหมือนการจากไปของลาวเหมือนคนมีบุญนะหญิง เพราะว่าหยังว่าติ ลาวส่งสัญญาณบอกลูกบอกหลานทุกคนก็คือบ่กินข้าวประมาณอาทิตย์กว่านี่ล่ะ แล้วระหว่างที่ปู่ทวดบ่กินข้าวประมาณอาทิตย์กว่านั่นน่ะ ลูกๆหลานๆทุกคนนั่นน่ะ บรรดาพ่อปู่ พี่สาวน้องสาวพ่อปู่ไปนอนเฝ้าทุกคืนเลยเด้ แต่ว่าก่อนที่พวกฉันสิเดินทางลงไประยองนั่นน่ะ พวกฉันก็ยียักยียออยู่เด้ว่าสิลงไปดีบ่ เพราะว่าหยังติ ก็ปู่ทวดลาวบ่กินข้าวแล้วนั่นนะ แต่ว่าย่ากิจ ย่าผู้ที่เลี้ยงปู่ทวดนั่นน่ะ ลาวก็บอกว่าลงไปโลด ลงไปโลด อิหยังมันก็บ่แน่บ่นอน เผื่อลาวบ่ไปเป็นเดือนนั่นเด้ สูสิได้พาลูกสูเที่ยวบ่ ลาวเลยว่าจั่งซี้ ให้สูพาลูกสูลงไปเที่ยวโลด เกิดหยังขึ้นก็จั่งค่อยกลับขึ้นมาจั่งซี้ จั่งค่อยเปลี่ยนแผน คันสิมารอกันแบบนี้มันสิบ่ได้เฮ็ดหยังจั่งซี้นะ ย่ากิจลาวว่านั่นน่ะ พวกฉันก็เลยได้กลับลงไประยองนั่นละ แล้วจากนั้นแม่นบ่ กลับลงไปได้ 3-4 มื้อปู่ทวดเลยเสีย ก็เลยได้กลับขึ้นมานั่นแหละ แล้วปู่ทวดที่นอนเสียอยู่นั่นน่ะหญิง ลาวงามแฮง ลาวบ่คือคนตายเด้หญิง ลาวคือจั่งคนแบบว่านอนพักผ่อนอยู่ซื่อๆนี่แหม บอกเลยว่าปู่ทวดน่ะสง่างามแฮง ขาวแฮง หล่อแฮง ลูกหลานแต่งตัวให้หล่อบักคัก ตอนจังหวะขึ้นไปล้างหน้าแม่นบ่ แม่ย่าฉันลาวก็บ่ขึ้นไปเด้ ลาวว่าจั่งใดฮู้บ่ แม่บ่อยากเห็น แม่เห็นมาคักแล้วว่าซั่นว่า เพราะว่าตอนที่ปู่ทวดเบิดนั่นนะ แม่ย่าฉันลาวก็อยู่จนแบบว่าปู่ทวดสิ้นลมหายใจเลยเด้ แล้วมื้อนี้คนที่อ่านประวัติปู่ทวดก็คือน้องจอยค่ะ หญิงเอ้ย จังหวะตอนที่อ่านประวัติฉันก็ไห้นำเด้ บ่ว่าแต่ฉันไห้ ทุกคนในงานไห้ทุกคนค่ะ ขอให้การเดินทางของปู่ทวดครั้งนี้เป็นการเดินทางที่สวยงาม ถึงหนูสิบ่แม่นหลานแท้ๆ ถึงหนูสิเป็นหลานสะใภ้ หนูก็รู้สึกฮักแล้วก็ผูกพันกับปู่ทวดบักคักเลย สงกรานต์นี้ก็คงสิบ่ได้ไปสรงน้ำอีกแล้วเนาะ ตอนนี้ปู่ทวดบ่ต้องมีหยังห่วงแล้ว ลูกๆหลานๆเหลนๆทุกคนพากันมีการมีงานดีๆเฮ็ดได้ดีเบิดทุกคนแล้ว ปู่ทวดบ่ต้องห่วงหยังแล้วเด้อจ้า เดือนที่แล้วพวกเธอก็น่าสิได้เบิ่งคลิปฉัน สถานที่แห่งนี้ที่พวกฉันมาเผาแม่นบ่ ก็สิเป็นพี่สาวของปู่ทวด หญิงบ่เชื่อก็ต้องเชื่อ ก็มีย่าผู้หนึ่งเขาเจ้าบอกว่ามีคนฝัน ฝันว่าย่าผู้ที่ว่าเสียก่อนหน้านี้นั่นน่ะ มาเอาปู่ทวดไปอยู่นำ แบบว่าคล้ายๆว่าย่างมาชวนจั่งซี้นะ แล้วปู่ทวดก็สิแบบว่าเออๆ ไปนำกันจั่งซี้แหม และนี่หญิงเอ้ย หลานชายพวกเธอ อันนี้ดอกไม้จันทน์เอาไปเผาเถอะแม่ลูก เอาให้เขาเจ้าไปเผา มึงมาถือเล่นเฮ็ดหยัง <laughs> หญิง ดินแดนมันสู้คักเด้อ มันนอนตั้งแต่ 10 โมง เท่าปานนี้ยังบ่ทันได้นอนอีกอยู่